มันเฮ็ด หยังใส่เนาะเด้ออิหยัง เฮ็ดใหญ่ใส่เด้อบอกว่าติ บ่ละอ้ายมันเฮ็ดแต่มันอยู่แต่พอมันมันก็ยองของมันมันก็ขึงจากพี่ไปต้นดอกไม้ ขึงจากโทรศัพท์ไปต้นดอกไม้ <laughs> ให้เขียนกับหัวรอ พี่นันนี่ก็ให้หัวใจบวกบวกมานะคะขอบคุณค่ะนะคะ อยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนเอาเอาเอาอย่าเข้ามาไกลโทรศัพท์ไหมล่ะอืม อ้าวบานนี้อ้าวโอ้ขึงสองเซนเลยบานนี้ไอ้ดอกดิน ขึงสองเซนเลย เอาเอาเอา เอาที่สบายใจเลยนะคะคุณแมงมุมนะคะ เขามีแต่ไปขยุ่มหลังค่าเธอคือสิมาขยุ่มหลังโทรศัพท์ชานบานนี้ เออ พูดแล้วเจ้าว่าไอ้ดอกดินเจ้าว่าธรรมชาติขนาดไหนมีหอดเสียงข้างโคกห้องพุ่นนะโอ้แมนอุทัยเทวี เจ้าว่าบ้านคอยธรรมชาติขนาดไหนพุ่นนะเออพุ่นนะเสียงจิ้งหรีดเลไลพุ่นนะเสียงอุทัยเทวีก็มีทายลงช็อตโลดพุ่นนะมันสิแนมเห็นบ่ละอ้ายมันก็บ่ได้ตัวใหญ่นะ เอาออกไปถ่ายสิ แป๊บนึง เห็นบ่
ถ่ายลงต่ำเธอไปถ่ายแบบนั้นถ่ายถ่ายแม่ถ่ายลงนี่ไง ถ่ายลงพื้นนี่มันยังจะสะท้อนกับพื้นมันจะเห็น
มันมองไม่เห็นเธอไปถ่ายให้หน่อยดิมันไปนู่นแล้วมันไปเส้นที่สองแล้ว <laughs> พุ่นละมันไตไปพุ่นละมันไตพุ่นละอู้มัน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 อยากมันชักใยไปนู่นแล้ว
ไวไปหน่อยละ
เออ เห็นบ่ ไปแล้ว นานมันไปนู่นแล้วนู่นนู่นนู่นจะถึงจะถึงอันนี้แล้วไปเร็วขนาดไอ้ดอกดินบ่ได้ท้ายหรอก เห็นไหมล่ะ
นี่
อืม ตัวน้อยๆว่าตัว้ใหญ่
โอ โอ้ถึงแล้วถึงเล็กแล้ว
มันชักใยไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ไปแต่ไปเดอร์แมนไม่นานแล้วมันถึงไต่ตึกได้
เออมันเป็นสไปเดอร์แมนมันกับฟูฟู
ไปถึงท่อละ
นะเห็นไหมมันไต่ไปนู่นแล้ว
ไปถึงท่อละ โอ้เก่งสมสไปเดอร์แมนจริง
จับยุ่งทอดกับแกม ก็เลือกเกินกันยังวะจูบเอาจูบเอาแบบนะเลือดหมดไปหลายซีซีแล้ว ช่วงนี้เลือดไม่ค่อยสูบฉีดหรอกน้องบ่าวเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เลือดสูบฉีด <laughs> แม่นบ่อายดอกดิน กินแต่น้ำเปล่าเลือดก็บ่สูบฉีดแล้วเนาะ บ่มีแนวผ้าให้เลือดสูบฉีดเว้ย
ขอแป๊บซี่ได้ยังขอแป๊บซี่ คุกเข้าไปมัน
โอ้ยยุ่งหลายเลยเนาะ พี่แนนนี่ก็ ส่งสติกเกอร์ค้ำมานะคะขอบคุณค่ะ เขาให้สมุนก่อนจ้ะ เหลือไว้เท่านี้พอไหมเนี่ย องอาจ
อืม อะไรก็ตอนนั้นนะเว้ย
ยุ่งมากอายโพดคำมากเขาห้องเลย เจ้าไปเฮ็ดอิหยังไว้กับน้องยุ่งบ่ คลุกข้าวให้สมุนก่อนเด้อจ้ะ นั่งนอนรออยู่นู่น สงสัยเลือดหวานแม่นไอดอกดิน ถ้าคนถ้ายุงยุงอันเนี้ย มันเหมือนมันต้องการเลือดกรุ๊ปนั้นอะ <laughs> ก็จะประมาณนั้นแหละไอดอกดินพูดถูกแล้ว <laughs> เลือดจะหวานเนาะ